Hi everyone, welcome back to our English class. Today we will learn about telling the time. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง telling the time หมายถึงการบอกเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ค่ะวิธีหลักๆในการบอกเวลาจะแบ่งเป็น สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือ British English ใช้ระบบเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมง หรือ twelve hour clock โดยจะใช้เลข หนึ่งถึงสิบสอง ตามด้วย เอ เอ็ม แล้วก็ พี เอ็ม นะคะ ที่เรียนคุ้นๆกันเนาะอ่า เอ เอ็ม ก็ย่อมาจาก ante meridian หมายถึงหลังเที่ยงคืนถึงก่อนเที่ยงวันนะคะ ส่วน พี เอ็ม ย่อมาจาก post meridian หมายถึงหลังเที่ยงวันถึงก่อนเที่ยงคืนนะคะ ในส่วนของการบอกเวลาเต็มชั่วโมงนะคะ ที่ไม่มีเศษเป็นนาทีนะคะ ให้ใช้คำว่า o'clock ท้ายเวลานะคะ หรือเราอาจจะเติมเวลาเราพูดเป็น เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม ก็ได้เพื่อให้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ตอนนี้ สิบ โมงนะคะ เราก็จะใช้เป็น ten o'clock in the morning ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น ten เอ เอ็ม ต่อไปเวลา สี่ โมงนะคะ พี เอ็ม เนาะ ช่วงบ่ายแล้วนะคะ สี่ โมง เราจะใช้คำว่า four o'clock in the afternoon อ่า สี่ โมงนะคะ นี่คือช่วงบ่ายนะคะ หรือจะเรียกว่า four พี เอ็ม ก็ได้นะคะ เรียกได้สองแบบนะคะ อันนี้คือเวลาแบบเต็มชั่วโมงไม่มีเศษเป็นนาทีนะคะ อ่า แล้วสำหรับเที่ยงตรง อ่า เที่ยงคืนแบบตรงเป๊ะ เราจะใช้คำว่ายังไงนะคะ ถ้าเที่ยงวันแบบตรงเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีเศษนาที เราใช้คำว่า noon นะคะ และเที่ยงคืนเราก็จะใช้คำว่า midnight นะคะ ต่อไปนะคะ เวลาที่ผ่านชั่วโมงมาแล้วแต่ไม่เกิน สามสิบ นาที ให้นักเรียนบอกนาทีนำหน้าตามด้วย past และชั่วโมงที่ผ่านมา อย่างเช่น เก้าโมงยี่สิบห้า นาที เราจะพูดบอกนาทีนำหน้าก็คือเอา ยี่สิบห้า ขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็น twenty-five อ่า ตามด้วย past แล้วก็ชั่วโมงตามมานะคะ ก็คือ เก้า แล้วก็ใช้คำว่า nine เพราะฉะนั้น เก้าโมงยี่สิบห้า ก็จะเป็น twenty-five past nine ต่อไปถ้า ห้าโมงสิบสอง นาที อ่า เราจะพูดว่าอย่างไรเหมือนเดิมนะคะ เอานาทีขึ้นก่อน ก็จะเป็น twelve past five ห้าโมงสิบสอง นาทีนะคะ เป็นการบอกนาทีขึ้นก่อน แล้วก็ถึงจะตามด้วย past แล้วก็เอาชั่วโมงมาไว้ข้างหลังสุดนะคะ อันนี้ใช้ในกรณีที่ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเวลาที่เกิน สามสิบ นาทีมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนบอกนาทีที่เหลือก่อนที่จะถึงชั่วโมงถัดไปนะคะ ตามด้วย to และชั่วโมงถัดไป เช่น ข้อนี้นะคะบอกว่า เจ็ดโมงห้าสิบ นะคะ เวลาที่เหลือก็คืออีกกี่นาทีมันจะถึงชั่วโมงถัดไป อีก สิบ นาทีจะ แปดโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราบอกเวลาที่เหลือก่อนนะคะ ก็คืออีก สิบ นาทีก็จะเป็น ten to eight อีก สิบ นาทีจะ แปดโมงนะคะ หรือตรงนี้มัน เจ็ดโมงห้าสิบ นะคะ อันนี้เป็นการบอก เวลาที่เกิน สามสิบ นาทีมาแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สอง แปดโมงสี่สิบ อ่า เวลาที่เหลือมันก็ ยี่สิบ นาทีจะ เก้าโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น twenty to nine twenty to nine อีก ยี่สิบ นาทีจะ เก้าโมงนะคะ ณ ที่นี้เป็นการบอกเวลาแบบอังกฤษเนาะ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่าหากนาฬิกาเป็นเวลา สิบห้า นาที หรือ สี่สิบห้า นาที ให้ใช้คำว่า a quarter a quarter นะคะ แปลว่า สิบห้า หรือ สี่สิบห้า นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นเวลา สามสิบ นาทีเป๊ะๆเลยนะคะ ให้ใช้คำว่า half half อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ อ่า หกโมงสิบห้านาทีนะคะ quarter ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น a quarter past six a quarter past six นะคะ ก็คือหกโมงสิบห้านาทีนะคะ ใช้คำว่า past นะคะ ใน สิบห้า นาทีใช้คำว่า quarter past นั่นเองนะคะ ต่อไปหกโมงครึ่งเป๊ะๆเลยนะคะ ใช้เป็น half ขึ้นก่อนนะคะ half past six half past six นะคะหกโมงครึ่ง ต่อไป สี่สิบห้า นะคะ ใช้ a quarter เหมือนกัน แต่จะเป็น a quarter to นะคะ เป็นชั่วโมงที่เหลือ อ่า ไม่ใช่ชั่วโมงที่เหลือ นาทีที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น a quarter to seven a quarter to seven อีก สิบห้า นาทีจะ เจ็ดโมงนะคะ อ่า การบอกเวลาแบบที่สองก็คือ American English นะคะ ก็คือเป็นการบอกระบบเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง twenty hour clock ใช้ตั้งแต่เลขศูนย์จะไปถึง ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ไม่มี เอ เอ็ม ไม่มี พี เอ็ม นะคะ เรามาดูวิธีบอกชั่วโมงนะคะ บอกเวลานะคะ ตามแบบอเมริกันเนาะ ก็คือเราจะพูดเลขชั่วโมงก่อน แล้วก็ตามด้วยเลขนาทีนะคะ มักจะใช้ในทางการทหารหรืองานที่เป็นทางการหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้สับสน อย่างเช่น ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีก็บอกตรงๆไปเลยนะคะ ยี่สิบ ก็ twenty fifteen ก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที อันนี้ง่ายๆเนาะ ต่อไป แปดโมงห้านาทีนะคะ eight oh eight oh five นะคะ ก็คือแปดโมงห้านาทีเราจะใช้เสียง O นะคะ แทนเลขศูนย์นะคะ ต่อไป สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะตอนเย็นเนาะ เราก็จะใช้เป็น seventeen fifteen seventeen fifteen ง่ายไหมคะ แบบอเมริกันจะง่ายกว่าแบบอังกฤษนะคะ เพราะว่ามันจำง่ายกว่าเนาะ ในเรื่องของการบอกเวลานะคะ นักเรียนสามารถเติมคำประมาณได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น about around หรือ nearly เช่น แปดโมงสองนาทีนะคะ ก็ใช้คำว่า it's about eight o'clock มันตอนนี้มันก็ประมาณ แปดโมงสองนาทีแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือ เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที ใช้คำว่า it's nearly half past nine เออ มันก็จะประมาณ เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที อันนี้เป็นการประมาณการนะคะ โดยใช้คำสามคำนี้ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นการบอกเวลานะคะ ค่ะนักเรียนมาดูใบงานนะคะ ใบงานเป็นเกี่ยวกับเรื่องการบอกเวลานะคะ นักเรียนมันเขาก็จะมี คำถามอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อพร้อมกับรูปภาพกิจวัตรประจำวันนะคะ เหมือนตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกเขาเป็นรูป คนอาบน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกข้อจะมีคำถามนะคะ โดยถามว่า what time ขึ้นก่อนนะคะ what time do you take a shower คุณอาบน้ำตอนกี่โมงนะคะ ในหัวข้อตรงนี้เขาให้ว่าหกโมงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูจากคำถามนะคะ แล้วเอามาเป็นตัวเรานะคะ ในการแต่งประโยคจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า I อยู่เสมอนะคะ ก็ตอบว่า I take a shower at นะคะ บอกเวลานะคะ ใช้คำว่า at half past six หกโมงครึ่งนะคะ ต่อไปตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า ข้อที่หนึ่งนะคะ ใช้คำถามว่า what time do you get up คุณตื่นนอนกี่โมง ให้เรียนใช้เวลาของตัวเองเลยนะคะ เขียนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้มาเขียนเป็นประโยคว่า I get up at แล้วก็ใส่เวลามานะคะ ทำให้ครบทั้งห้าข้อนะคะ เสร็จแล้วส่งกลับมาในอัลบั้มนะคะ เหมือนเดิมตามเวลาที่ครูกำหนดนะคะ ค่ะสำหรับครูนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ telling the time นะคะ การบอกเวลาก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไป See you again next time.